วันนี้มาแนะนำเคล็ดลับในการปลูกมะละกอนะครับเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้เคยทำคลิปลงไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อนๆให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แล้วก็มีเพื่อนๆทักมาถามรายละเอียดนะครับ วันนี้ก็เลยจะทำแบบละเอียดให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนะครับ การเตรียมดินนะครับ นี่คือดินที่ซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ เป็นดินปลูกทั่วไป เอามาผสมใหม่นะครับ ใส่ดินสี่ส่วน ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วนนะครับ หลังจากนั้นให้ไปถอนต้นกล้ามะละกอมานะครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามะละกอจะมีรากยาวๆหนึ่งอันนะครับ รากยาวๆ รากใหญ่ๆอย่างนี้เขาเรียกว่ารากแก้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดรากแก้วตัดประมาณนี้นะครับ ตัดออก เพื่อให้มะละกอต้นนี้กลายเป็นมะละกอต้นเตี้ยนะครับ อ่าเป็นเวลาเป็นมะละกอต้นเตี้ยเราจะ นี่ครับตัดประมาณนี้เลยนะครับ เวลากลายเป็นมะละกอต้นเตี้ยเราจะเก็บผลผลิตได้ง่ายนะครับ ต้นไม่สูงนะครับ แล้วก็การตัดไม่ทำให้ต้นมะละกอได้รับความเสียหายนะครับ ต้นมะละกอก็ยังโตตามปกตินะครับ สังเกตตรงดินด้วยนะครับ สังเกตดินที่เป็นรอยดำๆตรงที่เราถอนมานะครับ ตอนกลบดินเราเราจะกลบประมาณนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อตัดรากแก้วแล้วเราจะมาตัดใบนะครับ ตัดปลายใบนะครับ เฉพาะปลายใบนะครับเพื่อนๆ ส่วนใบก็ปล่อยให้ได้รับแสงแล้วก็ได้ปรุงอาหารเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าพืชจะใช้ใบในการสังเคราะห์แสงแล้วก็ปรุงอาหารนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัดใบเสร็จ ตัดรากแก้วเสร็จก็เอามาลงกระถางเพาะชำนะครับ เติมดินลงไปนะครับ การกลบดินนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ให้ดูแล้วนะครับ ก็คือกลบดินให้เสมอกับดินเดิมที่เราถอนต้นมานะครับ เกลี่ยดินให้ทั่วนะครับ แล้วก็มัดต้นมะละกอยึดกับเสาไม้ที่เราปักไว้นะครับ เพื่อป้องกัน ลมพัดต้นมะละกอล้มนะครับ การยึดกับเสาจะทำให้ ต้นมะละกอเราอยู่กับที่นะครับ ลมพัดจะได้ไม่โยกไม่คลอนนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งต้นนะครับ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆได้ดูอีกหนึ่งต้นนะครับ เริ่มต้นด้วยการไปถอนต้นกล้ามะละกอมานะครับ เพื่อนๆ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆสังเกตที่รากแก้วนะครับ รากแก้วก็คือจะรากที่อยู่ตรงกลางใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้ามันขาดไปอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ ก็ตัดให้ชิดเข้าไปข้างในอีกนิดนึงนะครับ ตัดออกไปนะครับ เหลือไว้รากฝอยไว้นะครับ เพื่อนๆ เหลือรากฝอยไว้ให้ต้นมะละกอได้หาอาหารนะครับ ก็ตัดออกไปก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็เอาไปชำลงกระถางนะครับ ก่อนที่จะชำลงกระถางนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมตัดใบนะครับ ตัดใบของมะละกอออกนะครับ ตัดปลายใบนะครับ เพื่อลดการคายน้ำ เมื่อต้นมะละกอไม่คายน้ำมากก็จะทำให้ต้นมะละกอไม่เหี่ยวนะครับ เมื่อต้นมะละกอไม่เหี่ยว ต้นก็จะสดชื่นไวนะครับ ต้นก็จะฟื้นตัวไว สามารถย้ายไปปลูกที่ใหม่ได้ไวขึ้นนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เมื่อตัดออกมาแล้วก็เอามาลงกระถางอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กลบดินนะครับ กลบดินที่โคนต้น มะละกอนะครับ ให้เสมอกับดินเดิมตอนที่เราถอนมานะครับ เมื่อเราถอนมาตอนที่แล้วเราสังเกตไปแล้วว่าดินเดิมอยู่ประมาณไหน เราก็กลบไปประมาณนั้นนะครับ ต้นมะละกอไม่ชอบอยู่ดินลึกนะครับ เพราะฉะนั้นให้กลบ ให้เท่าดินเดิมให้มากที่สุดนะครับ อาจจะเกินได้นิดหน่อยนะครับ เวลาเรารดน้ำแล้วก็จะยุบลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ผูกเชือกกับต้นมะละกอกับเสาไม้ให้แน่นนะครับ ป้องกันลมพัดต้นมะละกอล้มหรือโยกคลอนนะครับ เสร็จแล้วสองกระถางครับเพื่อนๆก็เอาไปตั้งไว้ในแดดรำไรนะครับ หรือว่าตั้งไว้ในร่มก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำตามนะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับต้นนี้ทำเมื่อสามวันที่แล้วนะครับเพื่อนๆต้นก็สมบูรณ์แล้วสดชื่นดีแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับสังเกตตรงที่กลบดินนะครับ ก็กลบเท่ากับดินเดิมนะครับ นี่นะครับต้นมะละกอสดชื่นแล้วนะครับ พร้อมที่จะนำไปปลูกได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ เพื่อนๆรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ วันแรกส่วนวันต่อไปก็รดวันเว้นวันนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้าวันก็สามารถย้ายไปปลูกที่ใหม่ได้แล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ